ในขณะที่ชาตินาโต้นะครับก็กำลังวางแผนการที่จะส่งกองพลยานยนต์จำนวนมากนะครับ ไปตรึงกำลังบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ เพื่อทำหน้าที่เป็นแนวปราการต่อต้านรัสเซียนั่นเองนะครับ ในขณะที่รัฐบาลฟินแลนด์นั้นก็ได้มีการตัดสินใจที่มีความจำเป็นที่เกี่ยวข้องกับชาตินาโต้อื่นๆนะครับจะมีการส่งทหารเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นแนวป้องกันให้แก่ฟินแลนด์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ายินดีต่อเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนและรัสเซียนะครับ ข่าวนี้ก็จะเป็นแง่ในมุมมองที่ หลังจากที่ได้รับมอบเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ที่มาจากเหล่าบรรดาชาติพันธมิตรแล้วครับ ก็น่าจะเป็นเวลาเกือบจะหนึ่งเดือนแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ครับก็มีกระแสข่าวขึ้นมาแล้วว่า เอฟ สิบหก นั้นได้มีการถูกใช้งานเป็นครั้งแรกในสงครามครั้งนี้ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นั้นได้มีการถูกส่งให้แก่ยูเครน เบื้องต้นนะครับก็มีการส่งมาเพียงแค่สองลำ แต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นการทยอยส่งและก็ไม่เป็นข่าว ทีนี้การใช้งาน เอฟ สิบหก ครั้งแรกนั้นก็ไม่ได้หมายความว่านำมาเพื่อการโจมตีเป้าหมาย บนดินแดนการยึดครองของรัสเซีย หรือจะมีการเข้าไปโจมตีในดินแดนของรัสเซียเอง แต่ว่า เอฟ สิบหก นั้นถูกใช้ในภารกิจการสกัดกั้นกลางอากาศครับ ก็เนื่องมาจากว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปูตินนั้น มีการสั่งให้หน่วยทหารต่างๆนะครับระดมการใช้โดรนและขีปนาวุธเนี่ยนะครับ บุกเข้าไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน เช่นกระแสไฟฟ้า หรือแม้แต่พวกน้ำมันประปา แล้วก็แหล่งอื่นๆ จนทำให้ยูเครนนั้นก็ต้องได้รับความเสียหายไปชั่วขณะหนึ่ง และณขณะนั้นครับมันก็มีทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธเนี่ยนะครับ บินเข้ามา ก็เลยเป็นเหตุทำให้ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับชุดแรกเนี่ย จะต้องทำการบินขึ้นอย่างจ้าละหวั่นนะครับ เข้าทำการสกัดกั้น ขีปนาวุธและโดรนที่มาจากรัสเซียครับ ซึ่งมันก็เป็นการโจมตีที่หนักหน่วงมากครับ เป็นเวลากว่า สอง วันนะครับ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นั้นก็มีการบินทะยานขึ้นไปครับ ไปทำการสอยขีปนาวุธที่ปล่อยมาจากฝั่งรัสเซีย แล้วก็โดรนนะครับ ถือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการสกัดกั้นในวันนั้น รัสเซียได้มีการปล่อยทั้งขีปนาวุธและก็โดรนเนี่ยนะครับมากกว่า สามร้อย ลูกเลยครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นคินซาน แล้วก็จะมีเรื่องของโดรนกามิกาเซ่ชาเฮดหนึ่งสามหกที่มาจากอิหร่าน แล้วก็ยังมีพวกขีปนาวุธรุ่นแบบคาลิบนะครับ ก็มีการปล่อยมาจากเรือดำน้ำ การโจมตีของรัสเซียในวันนั้นนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยถือว่ามันเป็นการโจมตีใหญ่ที่สุดแล้วครับ นับตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นมีการเปิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบ กับยูเครน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้มีการเปิดเผยว่า เป็นครั้งแรกเลยครับที่เราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก สามารถนำมิสไซล์อากาศสู่อากาศนะครับไล่สอย เป้าหมายบนอากาศได้ เช่นพวกขีปนาวุธนะครับตกได้ ก็เป็นผลงานที่มาจาก เอ เอฟ สิบหก นั่นเอง ซึ่งมันก็มีการปรากฏเป็นภาพให้เห็นนะครับในช่วงต้นของการรับมอบ ก็จะเห็นว่า เอ เอฟ สิบหก ของยูเครนนั้น มันมีการติดตั้งเรื่องของมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้ก็คือ เอ ไอ เอ็ม เก้า แอล แล้วก็ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อาจจะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็สามารถใช้งานได้ดี นอกเหนือจากนี้นะครับเหล่าบรรดาพันธมิตรต่างๆเนี่ยก็กำลังที่จะทยอยสนับสนุนยูเครนครับในทุกๆเรื่อง แต่ก็ยังมีข้อกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกล ในปัจจุบันนี้ครับก็มีท่าทีมาจากฟินแลนด์ ซึ่งฟินแลนด์เองนั้นก็เคยเป็นอดีตเพื่อนบ้านของรัสเซียนะครับ เพราะว่า สองประเทศเนี่ยมีพรมแดนที่ติดกัน แล้วก็มีความหวั่นวิตกว่าหากฟินแลนด์สนับสนุนยูเครนแบบออกหน้าออกตามากเกินไปเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟินแลนด์ก็ได้ ในเรื่องนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนะครับ ใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะส่งนะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาชั่งใจว่าพรมแดน รัสเซียกับฟินแลนด์เนี่ยนะครับ มันมีความยาวตลอดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลเมตร ใกล้กันมาก แล้วมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่รัสเซียเนี่ยอาจจะเปิดฉากโจมตีฟินแลนด์เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าเรื่องนี้ครับดูเหมือนว่านาโต้เองนั้นก็ต้องการจะไปยั่วยุรัสเซียนะครับ คืออาจจะยุให้รัสเซียเนี่ยมาโจมตีฟินแลนด์ก็ได้ ก็เพราะว่าชาตินาโต้หลายชาติครับได้มีการระดมกำลังเข้ามา รถถังรถยานเกราะตอนนี้ก็ถูกส่งเข้ามาตรึงกำลังในประเทศฟินแลนด์ เหมือน ต้องการจะมาป้องกันฟินแลนด์สนับสนุนฟินแลนด์หากว่าฟินแลนด์เนี่ยนะครับจะมีการส่งอาวุธระยะไกลให้แก่ยูเครนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ แต่ท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์สตับผู้นำของฟินแลนด์นั้นก็ได้มีการออกมากล่าวว่า เขายังไม่ขอตัดสินใจนะที่จะมีการส่งอาวุธระยะไกลความแม่นยำสูง ให้แก่ยูเครนณขณะนี้ เนื่องด้วยแสดงความกังวลที่เกี่ยวข้องกับความใกล้ชิดกันนะครับระหว่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างรัสเซีย เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของรัฐที่ต้องการจะบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าฟินแลนด์นั้นก็มีวัตถุประสงค์โดยตรงนะครับที่จะมาส่งเสริมความมุ่งมั่นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงให้แก่ยูเครน โดยเฉพาะการส่งมอบอาวุธระยะไกลให้แก่ยูเครนแต่ว่าสิ่งนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ซึ่งหมายความว่าอนาคตก็ยังไม่ได้มีการปฏิเสธครับที่จะส่งมอบให้แต่ว่าในเวลาเดียวกันนะครับวันอังคารที่ผ่านมา ฟินแลนด์นั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วนะครับก็ไม่อยากที่จะมีข้อกำหนดนะในการมาจำกัด เกี่ยวกับการส่งมอบอาวุธเนี่ยนะครับ ไปให้แก่ยูเครน ในขณะที่ชาตินาโต้นะครับก็กำลังวางแผนการที่จะส่งกองพลยานยนต์จำนวนมากนะครับ ไปตรึงกำลังบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ เพื่อทำหน้าที่เป็นแนวปราการต่อต้านรัสเซียนั่นเองนะครับ ในขณะที่รัฐบาลฟินแลนด์นั้นก็ได้มีการตัดสินใจที่มีความจำเป็นที่เกี่ยวข้องกับชาตินาโต้อื่นๆนะครับจะมีการส่งทหารเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นแนวป้องกันให้แก่ฟินแลนด์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ายินดีต่อเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม ฟินแลนด์เองณขณะนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นชาติกลางแล้วนะครับเพราะว่าเขามีการเข้าร่วมนาโต้ ตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนของปีนี้ครับ ก็เป็นผลพวงมาจากข้อกังวลเนี่ยนะครับที่รัสเซียมีการบุกเข้าไปหายูเครนนี่แหละ และในอนาคตเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่า รัสเซียอาจจะบุกฟินแลนด์ได้เช่นเดียวกันพวกเขาจึงต้องมีการหาหลักประกันที่มันค้ำประกันตนเองเรื่องความปลอดภัยภายในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยกับยูเครนที่ ถูกโจมตีแล้วครับนาโต้เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งกำลังทหารเข้ามาช่วยได้ส่งแต่เพียงอาวุธเท่านั้นเองครับแต่ถ้าหากว่าเข้านาโต้แล้วก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม นาโต้ก็ต้องมีการ ระดมกำลังทหารเข้ามาช่วยฟินแลนด์รบกับรัสเซียครับนี่นะฮะมันเป็นสิ่งที่ฟินแลนด์เนี่ยจึงได้มีการกระทำนอกเหนือจากนี้นะครับผู้นำของฟินแลนด์ก็เคยมีการมาลงนามข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี ก็คือการที่ฟินแลนด์นั้นจะมีการเข้ามาสนับสนุนยูเครนต่อไปท่ามกลางสงครามในครั้งนี้ถึงแม้ว่ารัสเซียนั้นได้มีการส่งเสียงเตือนนะครับมายังฟินแลนด์ที่เกี่ยวข้องกับการส่งอาวุธให้แก่ฟินแลนด์ก็ตามแต่ครับ